นี่ครับสำหรับหลังนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ หลังจาก ได้เปลี่ยนตู้ตู้เก่าออก ก็ได้ติดตู้ใหม่เข้าไปใหญ่กว่าเดิมตู้เก่าจะเป็นตัวเล็ก เป็นตัวแบบนี้ครับ ตัวนี้จะมีแค่สองช่อง เราก็ได้เปลี่ยนใช้เป็นหกช่อง แต่ตอนนี้ใช้เป็นสี่ครับ เดี๋ยวเราจะแปะ จะแปะสติกเกอร์ไว้ให้ เดี๋ยวช่างมาซ่อม ต่อ จะได้ง่ายในการ ทำงาน เครื่องทำน้ำอุ่น เอ ตัวนี้เป็นหลอดไฟ หลอดไฟ หลอดไฟห้องน้ำ กับข้างนอก ตัวนี้จะเป็นไฟในห้องห้องนอน โอเค ก็จะประมาณนี้ครับ จะบอก เวลาช่างที่มาซ่อมต่อ เขาก็จะได้ จะได้ง่ายในการซ่อม เขาจะได้รู้ บางทีถ้าไฟช็อตปุ๊บ มันก็จะตัดลงเงี้ยครับ เนี่ย อย่างเงี้ย ช่างเขาก็จะรู้ว่าเออนี่ ห้องนอนที่หนึ่ง เขาก็จะไปดูในห้องนอน มีไฟความสว่างรอบนอกกับห้องน้ำ นี่เป็นเครื่องทำน้ำอุ่น ตัวนี้จะเป็นแอร์ ตอนนี้ไฟห้องน้ำเปิดให้ดู เนี่ยไฟห้องน้ำครับ ปิด นี่จะเป็นห้องอาบน้ำ ไฟติด เครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องทำน้ำอุ่นก็จะมีตรงนี้เบรกเกอร์ตรงนี้ยังไม่ได้เดิน เดี๋ยวนี้จะติดจะติดรางให้ครับยังไม่ได้ทำราง เนี่ยถ้าไม่ได้ใช้ก็เอาลง ถ้าใช้ก็เอาขึ้น ในส่วนนี้จะเป็นแอร์ในห้องนอนครับเนี่ยจะเป็นห้องนอน เราจะดูไฟ ไฟติดครับ จะมีไฟข้างนอกด้วย นี่จะเป็นแอร์นี่เป็นเบรกเกอร์แอร์ แอร์ก็เปิดอยู่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเสร็จไปอีกหนึ่งหลัง เดี๋ยวผมขออนุญาตติด รางตรงนี้แป๊บหนึ่ง แล้วก็จะทำการเก็บของ วันวันวันหน้าก็จะมีอีกหลังหนึ่งครับหลังสีขาว หลังบ้านสวนผัก นะก็เปลี่ยนตู้เหมือนกันครับ เปลี่ยนตู้เสร็จแล้วก็จะ balance ไฟใหม่หมดทั้งหลังเนี่ย เพราะหลังนี้ผมก็จะขึ้นไปทำข้างบน ไป balance ไฟใหม่ไปแยกปลั๊กไฟหลอดไฟ แยกแอร์เครื่องทำน้ำอุ่น ไม่งั้นไฟจะไม่พอครับ เพราะว่าเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยกินไฟมาก เวลาใช้งานไปปุ๊บเดี๋ยวเบรกเกอร์มันตัด โอเคครับขออนุญาตติดรางก่อนแล้วก็จะเก็บของไปพักผ่อน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้
ปุ๊ เอาบันไดไปอะไรนะบันไดเอาไปพวกปุ๊บันไดเอาไปสิเลอ อ้าวไอ้ปูเอาบันไดไปแล้ว มันจะออกมาได้ยังไง อ้าวได้ยินแต่เสียงอะไรได้ยินเสียงอะไรปุ๊บปุ๊บ
ได้ยินเสียงไหม หนูหรือเปล่า
หนูตัวใหญ่
หนูหรืองู
เอาเข้า เอาเข้ามาให้มันในบันไดน่ะไปแล้ว เอาหนูใหญ่หรือหนูหนูใหญ่หรือหนูเล็ก
หนูหนูหนู หนูตัวใหญ่
หนูมิน
ย่า
โอ้
ปีนขึ้นไปดูสิ
ปีนขึ้นไปดูบ่
เออ
เอาบันไดมาปุ๊
บุ๊เอาบันไดคืนมาเขาจะลงมาแล้ว
ให้อภัยแล้วปุ๊เอาลงมา
เออ
เอาบันไดลงมาปุ๊
ยังอะ
บันได
เอาบันไดมาคืนบันไดมาคืนสงสารเขา
เอาบันไดมาคืนสงสารเขา
<laughs> ให้อยู่ตรงนั้นแหละ
ใครใครใครซ่อนเกิบนะ
หืม
ใครซ่อนเกิบก็ปลาหมึกนัดนะ
ไม่รู้ทีใครทีมัน
อืม
อันนี้ก็เอาไปซ่อนเลย ไปแล้วไปแล้ว ทีใครทีมัน
ลงมาได้ยุงเทิงนั่นแหละเด้อ
เป็นหนูซะเด้อ มืด หนูมืด
อย่านะ
หนูมืด มันทำไมมันขึ้นไปได้
ระวังนะไอคอนหนู
ก็นี่ไงเนี่ยเนี่ยรูตรงนี้เนี่ย
หายใจออกบ่หัน ถ้าหายใจบ่ออกเขาจะขึ้นไปผายปอดนะเด้อ
<laughs>
หายใจออกบ่ โอ้ยตายยีแม่มึง
จะไปแกล้งเขาตัวเองตกใจเองอะโอ้ย
หายใจออกบ่
ดูดูหนูใหญ่หนูหนูใหญ่ มันอยู่ด้านบน ตัวดำดำ
มามืดเข้า มามืดเข้าไปเล่นโทรศัพท์นะ
หายใจออกบ่ โอ้ยเปียกหมดเลยยา
เออ มันยังไปอ่านหูมันอีกบาทเลย
อ่ะปุ๊อ่ะอ่ะอ่ะกล้องของเขาส่องไปไหน
เอากล้องเอากล้องมาขึ้นไปส่งให้มัน
หนูหนูจะตกไหม
อ่ะก็แค่นั้นพอไม่ต้องขึ้นไปอีก
อ่ะส่องให้มันหน่อย
เออ
เหยียบตีนกันนะ
คนอะไรที่อยู่เยอะแยะขึ้นที่อยู่บนหลังคา
เขาไม่ใช่คนเขาเป็นหนู
หนู
อืมหนูมืด
หนูมืด
หนูเองจ้าหนูเอง
ที่นอนเยอะแยะทำไมขึ้นไปทำไมลูกเอ้ยหลังคา
ขึ้นมาอบผิว
โอบผิวเลยค่ะสิ
อบผิวเหรอ
มาอบซาวน่า
อบชาวหน้า
แมนครับ
อ๋อที่อยู่เยอะแยะห้องแอร์ก็มีลูกเอ้ย
อยากขึ้นมานำบ่
ขึ้นไปอบชาวหน้า
เราไม่ไหวแล้วเรากลัว
มันเป็นยังไง
หายใจออกอยู่เนาะไม่ต้องผายปอดใช่ไหม
อืมออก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  แล้วลงไปพายทางใต้หมดละ
ไม่ขายแล้ว
เอาลองให้เสือขึ้นดิ
เดี๋ยวไป
เสือขึ้นไปเอาช่องมานอนไปส่อง
อาเสือขึ้น
ขึ้นไปก็
อ่ะถือสิ
ขึ้นไป
อ๋อเดี๋ยวจะขึ้น
อาเสือพาไปนะคะตอนนี้
อ่ะเดี๋ยวให้พี่เสือไปผายปอดแทน
ใส่ใส่หมวกมินเนาะ ขอยืมหนึ่งวัน ลุงเสือขอยืมหนึ่งวันนะมินเด้อ
เป็นไงสถานการณ์เสือ
ฮะ
สถานการณ์เป็นยังไง
มันก็จะมีเหล็กเป็นเส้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 นอยู่ประมาณ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ประมาณหกช่องไฟ
สีลายครับสีลาย
อ่ารับกล้องด้วย
สีลายฝ้า
จะขึ้นไปนานๆรับ
หืม
สีลายฝ้า
กล้องด้วยถ่ายด้วย
อยากมาดูเหรอ
เออให้กล้องนู่นกล้องนู่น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 น่ะ
กล้องมนโอม
ไหนอ๋อเอามาเอามา
กล้องมนโอม ไป
อย่ามาลดความอ้วนก็มานะครับ
หนุ่มนะคะขึ้นไปอยู่บนหลังคาอบซาวน่า
หนึ่งสองสามสี่ห้า อ๋อสิบช่องไฟนะไม่ใช่หกนะสิบช่องไฟ
ซิบช่องไฟบอก
เป็นเหล็กเขาเรียกเหล็กอะไรนะมืด
ซีไลน์ครับ
เหล็กซีไลน์
เด็กซีลายบอก
แมน อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอ้ง
ลงมาลูกเอ ยลูกมากมาที่นอนบ่แพ้ไปนอนอยู่หลังคาเห็นยัง อ่ะลงมาลูกเอ้ย
ไม่นานเดี๋ยวก็ลง
แม่ให้อภัยแล้ววันนี้ลุงป้าไม่อยู่
โอ้แต่มันร้อนนะขนาดมีไอ้เนี่ยฉนวนกันร้อนอยู่ข้างบนนะ
ใช่เดี๋ยวเหงื่อมันแตก
แต่มันก็ยังร้อนอยู่เหมือนเดิม
เครื่องมันเหือแตกเหือแตนมัน
ผมขึ้นมาอาบน้ำ
ฮะ
ขึ้นมาอาบน้ำ
เหรอขึ้นมาอาบน้ำอ๋อน้ำข้างล่างไม่มีบ่ลูก
จ้า น้ำข้างล่าง น้ำข้างล่างไม่ค่อยไหล
น้ำข้างล่างไม่ไหล ก็เลยขึ้นไปอบน้ำอาบน้ำทางชั้นบน
ใช่แล้ว
โอ้ยสั่งเป็นบัน ลูกเบี้ยวๆเอ้ย
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วเอาลงมาซะโดยดี เอาลงมาลงมา
ไม่บอกก็จะลง
เอาลงมาลงมา
เพราะว่าเสร็จแล้ว
เอาตอนนี้เห็นขาแล้วนะคะเห็นขาบอกมืดแล้วนะคะ เอาลงมาลงมาลูกเอ้ยป้าเหงื่อแตกเหงื่อแตนมาดิ โอ้ ดูเด้อป้าแตนเด้อเบิ่งเด้อหลานชายเจ้าคนนี้ ข้ามช่องบำรุง ขึ้นไปอาบน้ำอยู่ด้านบนดาดฟ้า ลงมา
อาชีพเก่า
ฮะ ป้าเหงื่อเต็มตัวอาบเจ้าหน้าบ่ลูก
อาชีพเก่า
โอ้ ด้านบนเจออะไรบ้าง
เจอตลับเม็ดห้างอันหนึ่ง
ฮะ
เจอตลับเม็ดพังอันหนึ่ง
บ้านห่างกันหนึ่ง
เหมียน
โอ้
โอ้ย
ไป
เสร็จจากข้างบนแล้วเราก็มาต่อตู้
ออกมามาออกมาห้องแอร์ห้องแอร์ ห้องแอร์เป็นพวกที่ปิดเลย